ทิ้งไว้ที่ถ้ำผาทองแล้วก็ทิ้งไว้ ให้เห็นอยู่ตลอดทางนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนายบอมจะอาสาพาทุกคน ไปชม วัดถ้ำผาทองนะครับวันนี้เราจะเข้าไปอยู่ในถ้ำพาทุกคนไปดูถ้ำนะครับที่ วัดถ้ำผาทองตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในถ้ำ จะมีความสวยงามแล้วก็มีสิ่งน่าตื่นเต้นอะไรให้เราได้สัมผัสหรือเปล่านะครับหลังจากรอบที่แล้วไปดูฝูงค้างคาวที่บินออกมาจากในถ้ำนะครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปสำรวจในถ้ำใครพร้อมแล้วก็ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับลุยดีครับนี่วันนี้เราจะพานายนุไปทิ้งไว้ที่ถ้ำผาทองแล้วก็ทิ้งภรรยาเขาไว้ที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวนี้พร้อมแล้ว
ลุยโอ้โห
เจอกันที่ผาทอง
ออกรบปะเนี่ยออกรบปะเนี่ย
ออกรบ
<laughs> ไปพร้อมแล้วไปเจอกันที่ถ้ำผาทองตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม มาถึงจุดนี้ก็เข้าเขตถ้ำผาทองนะบ้านถ้ำผาทองอันนี้ก็เป็นป้ายถ้ำผาทองนะ และตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ผาทองที่เราจะไปวันนี้ สวัสดีครับพอดีผมอยากไป ถ้ำผาทองนะครับ เข้าไปอีกลึกไหมครับ
ขึ้นไปเลยค่ะก็จะมีบันไดขึ้นไป
อ๋อจะเห็นวัดแต่ผมขออนุญาตถ่ายนะครับ ตรงไปอย่างนี้เลยขึ้นไปแล้วจะเจอวัดใช่ไหมครับ
อยู่แล้วก็เข้าไปในนั้นเลย
อ๋อ
มีบันไดขึ้นไป
ครับผม
ก็ไปเที่ยวถ้
ครับผม โอ้โหดูฝูงน้องๆ ผู้รักษา ขึ้นมาที่ถ้ำผาทองเดินขึ้นมาจากที่เราจุดจอดรถเราเมื่อกี้นิดนึงก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่ ในวัดถ้ำผาทองครับ เจอขออนุญาตหลวงตานะครับ
จะมีคัทเอาท์ทางบนโน่นอีกตัวนึงตรงศาลาหลังหน้าถ้ำนะ
ครับผม
เดี๋ยวคัทเอาท์นั้น
ครับ ผม ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ ทางขึ้นบันไดแล้วครับนี่ บันไดก็ จากสายตามองดูก็น่าจะสูงเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูวัดถ้ำผาทองครับ มีราวบันไดนะครับ แล้วก็มีบันไดนี่ ความสูงก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะเดินขึ้นมาถึง ทางเข้าปากถ้ำกันนะครับแค่หน้าปากถ้ำก็โอ้โหบรรยากาศแล้วก็วิวสวยมากครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันในถ้ำว่าจะมีความสวยงามแค่ไหน โอ้ยนี่ครับทางเข้าปากถ้ำเราเดินมาแล้วโอ้ตรงนี้รู้สึกว่ามีอากาศเย็นๆนะครับลมเย็นๆ ก็จะ ดูมืดๆนิดนึงนะครับ ดูบรรยากาศครับ สวยจริงครับผม อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น หินงอกหินย้อยแล้วก็เป็นรอย น้ำกัดเซาะ ภายในถ้ำนะครับ อุ้ยลึกอยู่นะครับดูมองเข้าไปข้างใน ดูแล้วก็ ลึก ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย เข้ามาข้างในนะครับมีพระพุทธรูปอยู่ นี่ครับจากที่ข้อมูลที่สอบถามกับหลวงตามาหลวงตาบอกว่ามีสวิตช์ไฟใช่ไหมนี่หนู
มีครับ
เจอยัง
เจอแล้วแต่น่าจะตรงเนี้ยพี่ที่มันติดอยู่อะ
อ๋อ นี่ครับมีสวิตช์ไฟมีไฟส่องสว่างอยู่นะครับดูตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำ ลงไปไม่น่าจะลงไปได้น่าจะสูงมาก นี่ก็จะเป็นรูปปั้น แต่ที่สำคัญเข้ามาข้างในมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ นี่องค์ใหญ่มาก ภายในถ้ำก็จะมืดนิดนึงนะครับแต่ยังดีที่มี ทางวัดเดินไฟมามีคันเอาให้เรา เปิดไฟนะครับจุดนี้แล้วก็ตรงกลางถ้ำก็น่าจะมีเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่มาก สังเกตจาก ระยะ ห่างตัวผมกับกล้องแล้วตัวพระพุทธรูปกับกล้องนะครับ ผมยังตัวแค่นี้ครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากใครเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาก็ เชิญเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ในถ้ำนะครับนี่ อารมณ์ประมาณแบบห้องโถงกว้างๆนะเสียงกังวานแบบได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนนะครับและตรงนี้ก็จะเป็น ภาพวาดฝาผนังนะครับ สวยงามมาก และที่ น่าจะเป็นทางเดินต่อไปครับตรงนี้ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะเดี๋ยวขอใช้อนุญาตใช้ไฟนะครับ ในนุ ชอบเที่ยวนะครับไปโดนสวิตช์ไฟ
ข้างหน้านี่ก็จะมืดๆนะเพราะว่า มันจะมีทางเดินครับพี่เดี๋ยวเราไปเปิดไฟกันก่อนนะ หลวงตาบอกว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราเปิดดู
อ๋อติดข้างในไฟติดเหรอครับ
อ๋อตรงนี้ด้วยอ๋อข้างในนู้นอีก ไปพี่
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า
นำเลย
บรรยากาศข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออาสาเป็นคนนำพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ
เราไม่มีไฟ เราให้พี่บอม
บรรยากาศภายในถ้ำก็ จะดูมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟบางดวงก็ไม่ติด ไปเดี๋ยวเราไป ข้างในกันต่อผมว่าน่าจะไปทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทะลุออกทางไหนได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้าไม่มีไฟหรือว่ามืดก็ไม่แนะนำแต่เพราะว่า ดูเหมือนจะ ทางก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยครับผม
ตัวไหนที่มา
ไปเดี๋ยวผมพาเดินลงไปตรงนี้ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับ เหมือนจะเปียกวะเนี่ยใช่ไหมโอ้ย ลื่นนะเนี่ย โอ้ทางนี้ไอ้นุ นี่ครับ เดินลงมาตามแสงไฟได้เลยนะครับ โหย บรรยากาศ นี่เราจะเดินเข้าไปใน น่าจะตรงนี้แหละ โอ้ถ้าฝนตกมานี่น้ำเขาจะเซาะลงมาตามนี้เลยเนี่ย ที่จริงก็จะมีไฟนะครับ บรรยากาศโอ้โห เป็นหินงอกหินย้อยเป็นรอยหินน้ำกัดเซาะนะ มองจากข้างบนนึกว่าเปียกนะครับตรงนี้เมื่อกี้นี้เราอยู่ข้างบนตรงนี้ อ๋อ เข้ามาอยู่ข้างในถ้ำนะครับมันก็จะมืดๆนิดนึงตาม ถ้ำก็จะมีรูให้เราทะลุไปแหละแต่ไม่กล้าไปเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ เราเดินมาเรื่อยๆเราก็เจอตอนนี้ก็เจอขั้นบันไดนะครับขั้นบันไดที่เราจะไปต่อ เป็นบันไดเหล็กนะครับ น่าจะเป็นที่ทางวัดทำไว้ อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น ไม่น่าจะละเป็นทางที่เราเดินมากันนะครับเนี่ย มืดมาก อารมณ์ประมาณแบบโห เงียบสงบเย็น แข็งแรงไหม
แข็งแรงแข็งแรงพี่
อ๋อบันไดเหล็กน้องนายนุชอบเที่ยวนำไปก่อนนะบันไดเหล็กอันตรงไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงผมให้นายนุไปก่อนนะครับ
แต่นี่ก็ เอาจริงๆอ่ะบันไดอ่ะมันจะเป็นแบบ
ก็
อีกหน้านึงนะหน้าเล็กอ่ะ
นะ
เป็นบันไดแบบหน้าเล็กอ่ะจริง
แนวนี้แหละถูกแล้วเพราะว่าเราทิ้งน้ำหนักตัวไงถ้าหน้านั้นมันก็จะงอลงไง นี่ครับให้น้องขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปทีละคนนะครับ กลัว เผื่อ
ๆก็จะ
เหล็กไม่แข็งแรงเท่าไหร่
กระโดดกระเดกนิดนึงนะเอาคลิปแบบเรียวๆให้ทุกคนดูเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงคิวผมที่จะต้องเดินขึ้นบันไดต่อจากนายนุชอบเที่ยวแล้วไปนี่เดินไปเราก็ต้องค่อยๆเหยียบนิดนึงเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าเขาสร้างนานแค่ไหนแล้วนะครับ ขึ้นบันไดแบบนี้เลย
เดินด้วยความระมัดระวังนะเพราะบันได
ขย่งขย่งดูนิดนึง
หน้าเล็กครับ เป็นสีขาว
มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วยนะครับ อารมณ์ก็ประมาณแบบโอ้ โอ้พระเจ้า
เป็นไงพี่
โอ้ก็
สวย
สั่นๆอยู่นะตื่นเต้นอยู่นะ อารมณ์ประมาณตื่นเต้นนิดๆครับ มีรอยน้ำซึมเลยครับเนี่ย
นี่จะเป็น บันไดที่ขึ้นไปอีก
น่าจะเป็นน้ำเนาะในนู้นเนาะไม่เป็นน้ำครับไหลมา
มันเป็นน้ำตอนแรกผมคิดว่าใครเอาน้ำมันมาเทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยิ่งขึ้นมาตรงนี้นี่ยิ่งมืดเลยครับ
มองไม่ค่อยเห็นหน้าด้วย
นี่นะครับอารมณ์ประมาณแบบ
มองเห็นหน้าไหม
เข้ามาในถ้ำแล้วก็มาเจออะไรมืดๆแบบนี้ครับ ตอนนี้เริ่มเกี่ยงกันแล้วใครจะปีนขึ้นบันไดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเราไป
นายนุพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับเดี๋ยวเราไปกันก่อน
ไป โอเค
เดี๋ยวผมไปก่อนนะโอเค
โอเค
บันไดด้านหลัง บันไดเนี่ยบันไดเขาเนี่ย เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปด้านบนนะครับไป นำไปก่อนเลย นี่มันจะเป็นยังไงกันเนี่ย
นี่ก็ อารมณ์ผมนะครับอารมณ์ผมก็ประมาณจะตามน้องมันขึ้นไปนะครับหรือเราจะหนีกลับดี ดูบรรยากาศขึ้นไปน้องขึ้นไปรออยู่ข้างบนละไปพร้อมแล้วก็ลุยนะครับ
มาเลยครับ
โอ้โห ฟิลประมาณแบบ อะไรนะหนังผจญภัย ล่าสมบัติอะไรประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตเดินขอบๆนิดนึง อันนี้เขาไว้ให้ดึงใช่ไหม โอ้โห
ไหนได้ไหมพี่มองกล้อง
ได้
โอ้ อย่างลึกอะพี่ มองลงไปข้างล่างอย่างลึก โอ้โหดูดิ
โอ้โหไม่แนะนำนะครับเด็กๆนี่หรือไม่แข็งแรงนี่ไม่แนะนำนะครับอันตรายมากโอ้โหแค่ตรงนี้ก็ โอ้โหเอาเรื่องอ่ะ
สุด มองขึ้นมาเหมือนมันจะไม่สูงนะแต่มองลงไปนี่แบบสูงมากเลย
โอเค โอเค ขึ้นมาแล้วขอบคุณครับผม
ครับ
เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับเป็นแบบบรรยากาศแบบไม่มีไฟและมืดนี่ ต้องใช้แสงสว่างจาก ไฟฉายครับ ถึงจะได้ความสว่าง มีอุดมด้วยอุดมมาเขียนอะไรไว้ตรงนี้อุดม นี่ครับ คุณอุดม
มีคนมาเขียนอะไรไหมเนี่ย อุดม
คุณอุดมนะครับคุณอุดมกรุณามาลบด้วยนะคุณอุดม
อะไรเนี่ย นิติกรนิติพรอะไรก็ไม่รู้
<laughs> มีลูกศรชี้ตลอดทางนะ
นี่เราอยู่ในถ้ำจริงๆนะ
ครับ
แล้วก็ จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะมี
บรรยากาศเย็นดีเนาะในนู้นเนาะ
ลูกศรใช่ครับบรรยากาศเย็นๆออกชื้นๆหน่อยก็จะมีลูกศร
เย็นมาก ดูทางที่เรามาครับโอ้โหทางมืดไม่ส่องไฟนี่ไม่เห็นอะไรนะครับมืดมาก คือบรรยากาศคือแบบโอ้โห
อาศัยไฟพี่
<laughs> ดีนะวิ่งกลับไปเอาไฟฉายมาที่จริงทางวัดเขามีไฟอยู่นะแต่ว่า น่าจะสายไฟขาดหรืออะไร
หรือว่าเราไม่รู้
เราไม่รู้ <laughs> หรือเราอาจจะไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวไปต่อกันเรื่อยๆเลย
ป่ะ
บรรยากาศแบบโอ้โหฟิล มีลูกศรให้ชี้ให้เห็นอยู่ตลอดทางนะตอนนี้ ข้างในเป็นโถงกว้างๆนะครับ ว้าว นี่ครับมีเป็นโถงกว้างๆอยู่ข้างในเลยนะครับ
วางไทรทอง วางไทรทองก็มาเขียนนะครับ
อ้าววังไทรทองบุกมาถึงนี่เหรอ
โอ้โหมีคนมาเขียนนะครับวางไทรทอง โอ้โห ถ้ามีไฟแล้วน่าจะสวยเนาะ
นี่นะครับน่าจะเป็นแบบเรามารบกวนค้างคาวครับค้างคาวน่าจะตื่น ถ้ำค้างคาวของจริงนะครับ
กิ่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทุกคน
เราลงได้ไงเนี่ย
นี่ก็
การหายใจ
ฝูงค้างคาวที่เราเห็นอยู่ในถ้ำนะครับก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่เรามาถ่ายนะครับที่อยู่ตรงหน้าวัดถ้ำผาทองนะครับตรงนี้แล้วก็ มันจะบินออกไปเวลาประมาณ 5:30 นะครับถึง 6 โมงเนี่ยที่ผมบอกว่ามีค้างคาวนับแสนตัวเนี่ยก็มาจากในถ้ำนี้แหละครับทุกคน นี่ครับ
นี่ครับเราขึ้นมากันก็ อารมณ์ประมาณว่ามืดมากครับถ้าตอนนี้แบตไฟหมดหรือว่า อันนี้นี่หมดสิทธิ์อะคลื่นโทรศัพท์ไม่มีนะครับมีท่อนไม้ด้วยในถ้ำ ครับ โอ้ลูกศรชี้ลงไปข้างล่างครับ โอ้โหฝูงค้างคาวเสียงยังกะ ฝูงผึ้ง เยอะมาก ไปกันเรื่อยๆ
นี่น่าจะเป็นขาลงเลยพี่ น่าจะเป็นขาลงนะมันจะลงไปในนี้เพราะว่าตอนแรกเราขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นทางลง
เผื่อจะไปโผล่อีกฝั่งนึงไป โอ้ยเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้วครับ นู่นครับเห็นไหมทุกคน
แสงไฟ ไม่ใช่แสงไฟดิ
แสงที่ส่องมาจากพระอาทิตย์
แสงที่ส่องมาจากพระอาทิตย์แสงที่ส่องมาจากข้างนอกนะ นี่เราเข้าน่าจะมาทะลุอีกด้านหนึ่งละ
นะ โอ้ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าแสงที่อยู่ข้างนอกจะเป็นยังไง
ไป
แล้ววิวขนาดไหนไปกันครับ นี่สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าทุกคนที่มาเขาจะมาถึงจุดนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมว่าวันนี้ผมมาถึงจุด ที่ผมตั้งใจแล้ว ผมรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจอะครับใครที่ได้มาแล้วความรู้สึกเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับอันนี้คือ อุโมงค์แสงที่ปลายอุโมงค์ที่เราจะทะลุออกไปชมวิวข้างนอกวันนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเดี๋ยวไปชมกันเลยไป วิ่งไปเลยแล้วโอ้โห นี่ เรามาแล้วเราจะทะลุแสงแล้วไปดูแสงข้างนอกพร้อมๆกันครับผม โอ้ย สวยงามจริงครับวันนี้ผมกับ ช่องในนุพาชอบเที่ยวนะครับเรามาทะลุที่ถ้ำผาทองถ้ำค้างคาวนะครับ รู้สึก สดชื่นกับบรรยากาศ ถ้ำผาทองจริงๆ แต่เราจะไปยังไงต่อเดินตรงนี้เหรอ เป็นเราทะลุออกมาอยู่หน้าถ้ำแล้วครับ feel มันแบบรู้สึกผิดหวังนิดๆนะครับแต่ว่าภายในถ้ำนี่บอกเลย ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆใช่ไหมนุ
ใช่ครับ
ออกมาข้างนอกแล้วมันโดนมันไม่เราไม่รู้ไงเราไม่ใช่คนพื้นที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อกันยังไงครับก็รู้สึกว่า fail นิดนึงว่ามันออกมาเจออะไรแบบนี้เหรออะไรเงี้ยแต่มันน่าจะมีทางถ้าเป็นคนพื้นที่น่าจะรู้ทางดีกว่านี้นะ ผมลองเดินอ้อมไปดูฝั่งโน้นแล้วรู้สึกว่า มันน่าจะเป็น หินกั้นอยู่ทางนี้ก็ไปไม่ได้แล้ว ลงไปตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับบรรยากาศก็ เย็นสบายภายในถ้ำผมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากครับและระหว่างทางเดินมานี่ ก่อนที่จะมาเห็นอุโมงค์แล้วก็เห็นแสงทางออกนะรู้สึกแบบ เหนื่อย มืดนะครับแต่พอเห็นแสงปลายอุโมงค์แล้วผมคิดว่าผมวิ่งออกมาผมน่าจะแบบ โอ้วิวสวยมากโอ้โหที่ไหนได้ก็แอบเฟลนิดนึงวิ่งออกมาแล้วเจอต้นไม้กับเครือเถาวัลย์แบบนี้ก็ ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ต้องมาลองเองหรือใครที่ไม่อยากมาเหนื่อยแบบพวกเราก็ดูคลิปพวกเราก็ได้ครับช่อง
นายนุชอบเที่ยวครับ
ในนิวชอบเที่ยวครับแล้วก็ช่อง
ฝากด้วยครับ
ยุวดีลินลิตนะครับเข้าไปติดตามได้แล้วก็ช่องลินลิตแฟมิลี่ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว คิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมในนุ
ชอบเที่ยวครับ
แล้วก็ยุวดีด้วยนะครับ
บ๊ายบาย